สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะ สินค้านะครับ เช่นเคยนะครับ สินค้าที่สั่งนะครับก็คือ ปัตตาเลี่ยนนะครับของเสี่ยวมี่นะครับ ที่เขาทำแบรนด์ในของ Enchen นะครับ นี่ครับ Enchen นะครับ รุ่น Sharp 3S นะครับ นี่แถมอะไรมา อันนี้น่าจะเป็น น้ำมันหล่อลื่นนะครับ แถมมาต่างหาก เป็นแบบไร้สายนะครับ เป็น fast charge นะ ทำงานเสียงเงียบ ปรับระดับได้ power 5 วัตต์นะครับ Charging time นะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ 5 โวลต์ 5 วัตต์ ผมซื้อในร้านที่ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ปัตตาเลี่ยนครับ EC 200นะครับ ประโยชน์ใช้สำหรับโกนหนวดนะ งงมาก ควรวางให้ห่างจากความชื้น ผลิตประเทศจีน จัดจำหน่ายบริษัท Lucky Way นะครับ สมัยดำคุณเทศ อันนี้วันที่ 1 เดือน 10 2020 สภาพของก็มี รอยบุบนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล่องกัน โอ้ นี่ก็ไม่มีแล้ว ภายในกล่องก็จะมี กล่องซ้อนอีกชั้นหนึ่ง เป็นกล่องกระดาษซึ่งมีซีล มา ซีลพลาสติกยังไม่ได้เปิดครับ อย่างดี Made in China นะครับ โอเค จะมาแกะ ในกล่องก็มีมาเท่านี้นะครับ คู่มือ ภาษาอังกฤษ นะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยนะ สายชาร์จนะครับเป็น Type C เหรอนี่เป็น USB กับ Type C มีแปรงปัด ความจริงอันนี้น่าจะอยู่ในนี้นะมันใส่ไม่ได้เหรอ น้ำยา ไม่ใช่ครับนี่เขาแถมมาต่างหากนอกกล่องนะครับ รองหวี นะครับ แล้วก็ตัว ปัตตาเลี่ยน นะครับชาร์จเป็น USB Type C ก็ สุดยอด ยังไม่เคยใช้นะครับ ตอนเปิดนะครับมันมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับก็ ดัน เวลาจะปิดก็ต้องกดปุ่มเล็กๆนี้เลื่อนถึงจะเลื่อนมาได้นะครับที่ผมชอบก็คือ แต่ทรงมันเวลาถ่ายมันคงถ่ายลำบากเพราะอันนี้เป็นหน้าตัดนะครับ ผมชอบคือว่า มันสามารถปรับ รองหวีได้ละเอียดนะที่ผมชอบ ครับ มันง่ายกว่าลองหวีมันปรับได้ละเอียดหลายเบอร์ฮะ ผม เนี่ย อันนี้ของ เบอร์เล็ก นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ผมซื้อมาตัดให้เด็กน้อยนะฮะให้ลูกชาย1 เซน นะ1 เซนพอดี นะ10 มิลนะครับ ปรับได้ ค่อนข้างละเอียดเวลาเราไล่เงาอะไรอย่างเงี้ย1 2 3 9 10โอเค10ก็คือ10 เซน A อันนั้นคือนี่น่าจะเป็นตัว A นะครับเพื่อพับได้10 มิลนะหรือ1 เซน แล้วนี้เขาถอดยังไงเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัว B ที่ปรับได้มันหนากว่าเดิม20 มิล เดี๋ยวดูคู่มือก่อนว่ามันถอดยังไงเนี่ย ครับเวลาถอดนะครับ เราต้องหมุนกลับมาให้สุดก่อนนะครับ ให้มาที่1ฮะแล้วเราก็ถอดตรงๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค มันจะมีล็อกตรงนี้ นะนิดหน่อย นะครับ นี่เป็น part A นะครับที่ ลองหวีได้สูงสุด10 มิล นี่เป็น part B part B นี่เริ่มลองหวีตั้งแต่ 1.3 มิล ความหนา 1.3 มิล เห็นไหมเอ่ย 1.3 มิล แล้วก็ เลื่อน สุดไปถึง part B 20 มิล หรือ2 เซนนะครับ มัน2 เซนกว่านะครับ อ๋อ2 เซนพอดี เห็นไหม ครับ2 เซน แต่พอ ดันมาสุดเนี้ยมันจะสั่นคลอนิดนึง แต่พอเราแนบศีรษะมันก็จะเงียบ โอเค พอถอดมาครับจะเป็นแบบนี้ มันก็จะมี ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับกันนะครับ หน้าปัตตาเลี่ยน กว้าง ฟันจริงๆที่นะครับหน้ากว้างประมาณ4เซน หรือ40มิล เห็นไหม ฐานแนบนี้กว้างฐานประมาณ3เซน 3.1 3.2 3.2 มิล ผมซื้อช่วงลดราคานะครับแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดให้มันเหลือ100กว่าบาทนะจาก200กว่าบาท รุ่นนี้เขาว่ามันจะดีกว่า ยี่ห้อ Enchen นะครับมันจะดีกว่าอีกรุ่นหนึ่งที่ถูกกว่านี้ที่มันสามารถปรับระดับได้เหมือนกันตรงนั้นรองหวีมันจะไม่ค่อยแน่นเหมือนอันนี้รองหวีมันแน่น แน่นกว่า หมุนอย่างนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะมันจะเป็นตัวดันอยู่ข้างใน โอเคก็มีเพียงเท่านี้พอจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจซื้อแล้วก็ จะใช้ตัดผมเองนะครับ อันนี้จะตั้งแค่ แบบนี้ ตอนชาร์จไฟนะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าแบตเต็มแล้วนะครับก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินออกฟ้าแบบนี้นะครับ